สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีจ้าสวัสดีแซ่มาแรงพี่น้อง บ่แม่นแรงแห้งหรอกพี่น้องแรงบ่าย 3ยายสิพามายายมาเบิ่งยายเฮ็ดอีหยังนี่พี่น้อง
เฮ็ดหยังตัดผักสะระแหน่ออกบ่
เบิ่งแหน่บ่ พี่น้องเอ้ยมันหกพู้นล่ะหญ้า พู้นล่ะเครือมัน
ตัดผักสะระแหน่ออกจ้ะ
ตัดขายกันแต่งใหม่พี่น้อง
แต่งกิ่งใหม่จ้ะเบิ่งแหน่
โอ้ยนี่ออกเบิดเลยเป็น
มันบ่งามจ้ะเบิ่งแหน่ ใบน้อยๆมันเป็นเครือเนาะจ้ะนี่มันเต็งกันมันแน่นกัน
ใบมันน้อยพี่น้อง มันแน่นกัน มันหก
นี่เห็นบ่จ้ะ แต่ว่าคันงามก็งามอยู่จ้ะพอได้เก็บกินอยู่แต่ว่ามันรกแม่เพิ่นก็เลยเอากรรไกรมาหนีบออกพู้นเป็นเดินๆเลยจ้ะพู้น
ขายบ่ดีพี่น้องช่วงนี้ เว้ย เดี๋ยวยายสิเอาฝุ่นมาใส่พี่น้องบัด แต่งใหม่พี่น้อง
ตัดออกแล้วก็สิเอาขี้ฝุ่นมาใส่เนาะจ้ะเอาดินกลบใหม่
แต่งใหม่ให้มันงามกว่าเก่าพี่น้องช่วงนี้มันขายบ่ดีจ้า ช่วงนี้ผักเฮา บ่แลนพี่น้อง ช่วงนี้ผักสะระแหน่ขายบ่ดี ยายก็เลยมาสิมาเอาออกสร้างเพิ่นขายบ่ดีนี่ เพิ่นหกหลายพี่น้องแต่กี้มีแต่ตัดเอา ตัดแล้วก็บ่ได้แต่งมันก็เลยเต็งกันบัดมึงเนี่ย มึงเนี่ย มันบ่งามปกติผักสะระแหน่ใหญ่งามกว่านี้พี่น้อง อันนี้มันหกแข้ง
งามอยู่เดะนี่ ซุมนี่ ในใบบักใหญ่เปลืองเปลง
เต็งกันพี่น้องเอายาย
แต่ว่าพวกนี้สิบ่งาม พวกนี้ใบน้อยๆ
เต็งกัน บางทีแล้วมันเบิ่งแง่งพี่น้องเบิ่งเนี่ยพุ่นล่ะ บ่มี
เครือมันทับกันจ้ะ
มันเลยอยู่ซื่อ
ดึงเป็นเครือขึ้นมาเลยพู้น
พุ่นล่ะบ่จักหญ้าบ่จักโยพี่น้องพุ่น ถ้าเบิ่งเด้อจ้าสิอัปเดตให้เบิ่งตอนมันงามแล้วบัด บ่ต้องย้านมันตายเด้อพี่น้อง ถ้าไผปลูกผักสะระแหน่เฮ็ดคือยายค่ะมันเต็งกันแล้ว
อันนี้ประมาณปีหนึ่งน่ะจะปี
นี่เลยปีนี่พี่
ได้ปีหนึ่ง
ในปีหนึ่งพี่น้อง ปีหนึ่งบ่ได้แต่งกิ่งบ่ได้อันนั้นมีแต่ตัดขาย ยายก็เลยสิเลิกแต่งกิ่งใหม่บัดแต่งใหม่แต่งตัดแต่งใหม่ บ่ต้องย้านมันตายเด้อพี่น้องคันไผมีผักสะระแหน่เฮ็ดคือยาย
นี่ซุมมันงามจ้ะเบิ่งแหน่ซุมมันงาม
ซุ่มนั่นแต่งแล้วก็เอาฝุ่นใส่แล้ว มันตัดออกหลายเติบ
แต่งแล้วก็เอาฝุ่นใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะซุมนี้ แต่ว่าซุมนี้มันบ่ได้แต่งมันบ่ได้ตัดเลยอะ
คอยตัดไปนำพี่น้องตัดไปนำแล้วก็เฮาตัดเป็นแป้นแล้วก็เอาฝุ่นใส่ไปนำมันก็สิคอยงามไปนำ บางหันยายก็บ่ได้ฮู้ซ่า จักมันเฮ็ดหยังปล่อยให้เพิ่นขึ้นไปตาม
หญ้าก็พอหญ้าเลยจ้ะปล่อยมันรก
หญ้าก็พอหญ้าพี่น้องเอ้ย ยายลุกขึ้นมาผักสะระแหน่นี่ เฮ็ดยากพี่น้อง
นี่
ตัดยากมัดยาก
คันผู้อันนั้นเนาะเอาไปปลูกเลยเนาะอู้ปลูกใส่กระถางมันนะพุ่น
ปลูกแค่กระถางขายบ่ถาง10 บาท
แม่นปลูกใส่กระถางหน่อยปลูกใส่ถุงดำ
หกได้พี่น้อง แต่ว่ายายเฮ็ดแบบ บ่ได้เสียดายเลย
ถากออกเลยนะจ๊ะ
แล้วมันก็แตกไหมบางทีพี่น้องเครือมัน
อะไรก็แตกใหม่เอาฝุ่นใส่ใหม่
ยายก็จะเอาฝุ่นใส่นั่งแบบแจบด้วยพี่น้อง ตูดไปน้ำปลานี่ นั่งให้อันบ่ได้
บ่แม่นว่าหัน <laughs> ว่าหันนั่งเก้าอี้จะพุ่นเก้าอี้หงายอยู่พุ่นตกเก้าอี้
พูดล่ะเบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ยมันดึงไปบ่ได้เลย มันสิบ่ตัดบ่
ม่วนนั้นแม่ลงหยังแม่ลงหอมบ่ เบิ่งจ้ะบ่มีอิฐเพิ่นก็เอาผ้ายางแพรยางเนาะจ้ะผ้ายางเขียว
ได้ถ้าคนไหนพี่น้องเบิ่งแหน่เมื่อนั้นยายเฮ็ดถ่ายให้ลงให้เบิ่ง3แปลงเดี๋ยวนี้ได้หลายแปลงเลยพี่น้อง ได้มาละ5-6แปลงพี่น้อง
เพิ่นจ้ะ
เดี๋ยวยายเอาหอมออกยายก็สิเฮ็ดใหม่
อันนี้ปลูกเบิดเลยได้จ้ะนี่ซุ่มนี่ ปลูกผักใส่เรียบร้อยแล้วเอาหอมปลูกใส่แล้ว เดี๋ยวตอนหอมมันงามเนี่ยออสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะมันสิ แม่เพิ่นว่ามันดีเพิ่นว่า มันเอาหุ่นยากก็บ่ยาก
แค่นั้นพี่น้องถ่ายให้ลงให้พี่น้องเบิ่งแล้ว เดี๋ยวมันงามสิถ่ายให้ลงเบิ่งอีก บางทีละพี่น้องมันหกแนมแนมบางทีละให้พี่น้องซูมให้พี่น้องเบิ่งแหน่สิบ่ให้จัดการจังไดแนมแนม พี่น้องหนอนเบิ่งแหน่
นอนบักหลายตก
พูดล่ะ มันรักษายากหนอนหลายมันทับกัน
มันทับกันแล้วมันนอน ฉีดยาบ่ได้บัดนี้
ใบสอยเบิดพี่น้องเอาไปตัดไปขายเขาก็ว่ามันบ่งาม หนอนหลายเห็นว่า มักของงาม ยายก็เลยสิตัดการมันออก ฉีดยาก็บ่อยู่พุ่นล่ะอู้ยหลายนอนหลายอีดีเลยพี่น้อง นี่พุ่นล่ะ นอนอีดีนอนอีพออีเมนอน ใครสนใจมาเอาไปปลูกเด้อจ้า
แต่ว่ามีไผมียางในรถปลูกใส่ยางในรถก็ได้เด้แม่ พอได้เก็บกินหย่อนอยู่ได้เขาไม่เห็นบ่เขาไม่จอยน่ะ
โอ้ยแม่กระปลูกใส่อันล้อรถล้าแต่กี้
เออตอนที่แรกปลูกใส่ล้อรถนั่นจ้ะบ่ทันได้มีพันธุ์บ่ทันมีแนว
ไหนบ้านน้อยหนึ่งก็มาปลูกใส่ล้อรถไป
ปลูกใส่ล้อรถล้อเดียวมาค่อยขยายเอาได้จ้ะนี่ เป็นสองแปลง เป็นสองแปลง
โอ้ยย้ายเอา
ค่อยขยายไปเรื่อยนั่นจ้ะ นี่ของกบบักฮุงอยู่กลาง ป่าสะระแหน่ แม่เพิ่นบ่ทันเอาออกไปปลูกนะจ้ะ
ฝนตกก่อนจะเอาไปปลูก
เบิ่งนี่เทิงหญ้าเทิงผักสะระแหน่ปนกันไปเบิ่งนี่
มันจะเฮ็ด
เขียวไปนำกันเลยจ้ะ
อันไผมีผักสะระแหน่อย่าย้านมันตายเด้อพี่น้อง แตงคือยายนี่ล่ะ บ่ต้องย้านมันตาย มันสิแตกขึ้นมาใหม่เอง แฮงงามกว่าเก่า
ตัดแต่งใหม่นะจ๊ะ
สองเข่งเลยพี่น้องเอาชิมดูสองเข่งเลยพุ่น ทางเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่พุ่นมันแม่ทางแล้ว
เห็นอยู่
เห็นบ่
นี่จ้ะตัวนี้ถางเรียบร้อยแล้วตัวเห็นบ่ยอดใหม่ยอดน้อยๆกำลัง จักหน่อยมันสิป่งใหม่นะจ๊ะ ยอดเขียวๆน้อยๆตัวนี้เราถางแล้วแต่มันบ่แตก พุ่นเต็มเข่งบักใหญ่เลยจ้ะพี่อีกกองหนึ่ง ผักสะระแหน่เรา
เลือกสิมันบ่งามเห็นบ่มันใบหน่อยเฮาใบแตงอะมัน เฮาต้องแต่งเกะกินเรื่อยๆหนีบให้มันจำ เวลาเฮาหนีบนี่เฮาต้องหนีบให้จำเบิดซุงอามันจังสิงาม อันแปลนไปเลยอันนี้มันบ่ได้เฮ็ดแปลน ไปเบิ่งให้พี่น้องเฮาเบิ่งดอกไม้เฮาแหน่
ไม่ใช่บ่ทันได้แตกกิ่งอยู่
กำลังแตกจริงกำลังแตก แตกแต่สงกรานต์กำลังแตกก็ไอ้ท้ายให้เบิ่งก็ไอ้ท้ายพี่น้องเอ้ยบอกพี่น้องเนี่ย
นี่จ้ะดอกไม้เราแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วจ้ากำลังแตกยอดอ่อนๆ กำลังแตกยอดน้อยๆ ใช่แล้วมันคือบ่โฟกัส นี่จ้ะ เห็นบ่ นี่แตกยอดใหม่ อันนี้ใส่เกี่ยวถางเอาเด้อจ้ะบางคนก็ใส่เครื่องตัดหญ้า ตัดเลยนะจ๊ะตัดให้มันเพียงสม่ำเสมอกันแต่ว่าอันนี้ของออยสูตรแม่ออยนี่ ใส่เกี่ยวอันนั้นเกี่ยว ขอเฮาเนาะจ้ะเกาะออก ถางใบออก เพิ่นก็แตกใบใหม่ กำลังสิเป็นใบ แตกใบใหม่นะจ๊ะ แตกช่อ ซุ่มผุนพอได้บ่ได้ถางนะจ๊ะซุ่มกลางๆใบมันโลนเอง ใบโลนพวกนี้เราถางออกแล้วจ้ะเพราะว่าตะกี้ใบมันหนาก็เลยได้แต่งใหม่ แม่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เดี๋ยวเก็บดอกไม้สงกรานต์ออยสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ ใกล้แป๊บๆเดียวใกล้สิฮอดสงกรานต์อีกแล้ว นี่แม่ปลูกแปลงนี่แม่ปลูกหยังเนี่ย
ผักกาด
เบิ่งแปลงนี่ แม่เฮาปลูกผักกาดเด้อจ้ะนี่ผักกาดหินผักกาดหินบ่
อืม
คือมีห้อยตีนหมาพร้อม
มาแล้วนะวะ
หอมเฮากำลังแตงนี่คุณแม่เพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่นะจ๊ะกำลังแทงมื้อนี้ นี่ กำลังแทงหน่อขึ้นมา ใบเขียวๆหน่อยๆกำลังเนาะจ้ะ ผักช่วงนี้เฮาก็มีบ่หลายอย่างดอกจ้ะเพราะว่า มันผักมันหลายเฮาบ่ได้ปลูกหลายเนาะจ้ะ
หัวเดี่ยวหัวต่อว่าให้มันขายบ่ดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลูกต่อเนื่อง
แม่บ่ได้ปลูกต่อไว้เนาะจ้ะช่วงหันมันขายบ่ดีแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มขายดีแล้วแน่ละจ้ะผัก ค่ะเริ่มถามหา
บ่ดีแต่ผักสะระแหน่นี่ล่ะ
เอาแม่ลาพี่น้องแหน่
สวัสดีค่ะ
10 นาทีละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคนทำฟาร์มในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายแนวนี้เด้อจ้า
ให้ช่องครอบครัวทำ
ขอบคุณค่ะ
ยังอยู่ให้ได้หัวเสือมาอยู่
ว่าท่านเฮ็ดหยังอยู่หาเอ้ย ปลายบ่เข้าบ่
มันพาบ่ได้บ่
มันพาบ่ได้ก็บ่ได้แล้ว
ว่าหยังค่ะมันแก่ปวดมันบ่ได้บ่ มื้อนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง
บ๊ายบา
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ยเจอกันคลิปหน้าสิถ่ายได้ถ่ายให้เบิ่งนะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ยายแน่เด้อจ้า